ครับสวัสดีตอนเช้าครับ โอ้เช้านี้อากาศดีมากครับฝนตกทั้งคืน แต่ตกไม่แรงฮะที่บ้านตกปล่อยๆ หลับสบายมากครับ อ่าวันนี้ก็พามาชมนะครับ กระชังบก นะครับบ่อกระชังบก อ่าอันนี้เป็นสองคูณหกเมตรครับ อันนี้เตรียมไว้แล้วครับเดี๋ยวผมสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งใบแล้วนะครับเดี๋ยว วันสองวันนี้ว่างก็จะทำบ่อนี้เติมเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูข้อผิดพลาดของ การกางบ่อกระชังบกนะครับ อันนี้เป็นสามคูณหกเมตรครับ เตรียมพื้นที่ไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาปลาสลิดจากบ่อดิน มาลงไว้ในบ่อนี้ครับ เพื่อพักปลา ก่อนที่จะจัดส่งลูกค้านะครับ เพราะว่าบ่อนี้ที่เลี้ยงไว้หน้าบ้านนะครับ อันนี้ใกล้จะหมดแล้วครับ แต่ขึ้นจากบ่อดินไม่ใช่เรื่องง่ายครับยากเพราะว่า อ่าเป็น บ่อมันลึกครับต้องใช้คนช่วยลากเยอะ ต้องลากอวนเอา มันก็จะปนมากับพวกปลานิล ปลาตะเพียนประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้องคัด พวกปลานิลปลาตะเพียน เอาไปขายนะครับปลาสลิดเราจะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาสลิดครับเดี๋ยวจะให้อาหารเช้ากัน ครับคราวนี้เราก็มาดูข้อผิดพลาดของ กระชังบกที่ทำไว้นะครับ ก็ นี่ครับ ฉีกครับ สาเหตุเพราะว่าเราขึงเชือกที่ หูร้อยตาไก่เนี่ยตึงเกินไป นะครับ ตึงมากครับ เห็นไหมฮะ จะมีรอยฉีกหมดเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมต้อง ปล่อยเชือกให้มันหย่อนลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับอีกสักประมาณ สิบเซนถึงจะดี นะครับเพราะว่า เผื่อแรงดันน้ำนะครับที่จะดันอัดกำแพง นะครับ กระชังบกเขาจะได้ แนบติดกับกำแพงไปเลยเราก็ควรที่จะหย่อนเชือก ลงไปอีกสักสิบเซน หรือสิบห้าเซนนะครับ เอ่อมันจะได้ยืดหยุ่นนะครับ อย่างข้างซ้ายนะผม ทำหย่อนเกินไปก็จะไม่มีรอยฉีกขาด นะครับ เป็นกระชังสองคูณหกเมตรพอดีกับบ่อครับ แต่จริงๆอ่ะผมต้องดึง ต้องดึงกระชังบกอ่ะมาทางนี้อีกนิดหนึ่ง ให้ทางนี้มันหย่อน กลายเป็นว่าทางนี้มันตึงเกินพอเวลาเราขึงเชือกแล้วเราใส่น้ำน่ะใส่น้ำเข้าไป มันก็เลย เกิดแรงดึงนะครับทำให้หูร้อยตาไก่ฉีกขาดอย่างนี้ ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการเอากาวทานะครับแล้วก็ติด แนบกับกำแพงไปก่อน นะครับ เดี๋ยววันหน้าถ้าไม่ดียังไงเราก็ต้องแก้ไขกันต่อ นะครับข้างนี้ก็ตึงเกินฮะมีรอยฉีก ตึงเกิน เอ่อจริงๆแล้วถ้าซื้อ กระชังนะครับผมแนะนำ ให้ซื้อเป็นสีดำดีกว่า มันจะเป็น พี อี อย่างเหนียวนะครับมันจะยืดได้ อ่าถ้าอย่างเงี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจาะตาไก่มาแล้วมันชอบฉีกถ้าเกิด กระชังมันตึงเกินจากแรงกดของน้ำนะครับ ถ้าเป็นสีดำอ่ะผมเคยซื้อมาใช้มันเหนียว แล้วมันจะยืดยืดได้ แบบนี้รู้สึกว่ามันจะยืดไม่ได้ครับเนี่ยมันจะตึงเกิน แล้วก็เป็นหูที่เป็นเชือก อ่าที่เป็นผ้าเป็นผ้าใบ ร้อยเย็บเย็บติดขอบมาเป็นหูอย่างนั้นผมว่าดีกว่า เนี่ยอย่างเงี้ย ดึงแล้วมันมันเหมือนมัน เนี่ยมันมีรอยตะเข็บ อย่างเงี้ยไม่ค่อยดีครับ แต่แก้ได้ครับก็คือเราต้อง อย่าขึงขอบกระชังบกให้ตึงมาก ควรที่จะ หย่อนไว้สัก ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับ อย่าดึงเชือกให้ตึงขอบมากนะฮะให้มันหย่อนหย่อนหน่อยจะดี อันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนครับประสบการณ์ก็ นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อใครที่จะทำกระชังบก ก็ ดูผมไว้เป็นบทเรียนนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับจะได้ไม่ต้องเสียดายเงิน นี่ซื้อมาก็พันสี่แล้วครับค่าจัดส่งพร้อม สองคูณหก เมตร อ่าถ้าใครอยากสนใจจะเลี้ยงปลาสลิดนะครับ ก็สั่งได้ครับ ทั้งลูกปลา อายุก็สามเดือนไซส์ไฟแช็ก ขนาดเท่าไฟแช็กนะครับ เอ่อผมขายอยู่ตัวละสามบาทห้าสิบ สามบาทห้าสิบนะครับ สั่งขั้นต่ำร้อยตัว ถ้าจัดส่งก็ตามระยะทางนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทครับ ต่อหนึ่งร้อยตัว ก็จะมีค่าส่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ากล่องโฟมอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าสั่งเป็นสองร้อยตัวมันก็ต้อง เพิ่มขึ้น เพราะว่าต้องใช้ถุงใหญ่ขึ้น อัดออกซิเจนมากขึ้น น้ำก็ต้องมากขึ้น น้ำหนักมันก็มากขึ้นตาม นะครับ กล่องก็อาจจะใหญ่กว่าเดิม ก็ต้องโทรมาคุยกันครับ ที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด นะครับ จากบ่อนี้เดี๋ยวก็เอา ลูกปลามาปล่อย เพราะว่าตอนแรกว่าจะปล่อยปลาใหญ่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาลูกยามาลูกปลามาใส่แทน ส่วนบ่อนี้ก็จะเอาไว้ใส่ปลาใหญ่นะครับ เพราะว่า เรามีบทเรียนจากบ่อนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำให้มันดีขึ้นนะครับ ทุกอย่างต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองครับ ส่วนใครจะสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สั่งได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ของผมเองที่หน้าบ้านนี่ใกล้จะหมดละ ก็เดี๋ยวต้องเอาจากบ่อดินขึ้นมาพักไว้อีกสักสิบวันแล้วค่อย จัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราขึ้นจากบ่อดิน ไม่พักไว้ในบ่อน้ำใสเนี่ย จัดส่งไปปลาน็อกตายหมดครับ อันนี้ก็จากประสบการณ์นะครับ เพราะว่าเคยส่งไปที่ภูเก็ตกระบี่หนองคาย ตายเรียบ แต่ผมก็เคลมให้ลูกค้า นะครับ อันนี้ก็มีแรงก็ทำกันไปครับ ตอนนี้อายุห้าสิบสี่แล้ว นะครับ เราก็ต้องมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคง ไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่นะครับ ก็ต้องสร้างไว้นะครับ ไม่มีใครสร้างให้เรา โอเคครับ ใครสนใจโทรมาครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด นะครับ โทรมาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ